ปวดหัวเวียนหัวบ่
มันจะกินยาแก้ปวดอยู่ซุมื้อ
ทุกสี่ชั่วโมงเนาะ
อืมก็ปวดแน่
อืม
ปวดหัวแน่แล้วก็เป็นคือสิหนาวสิไข้อยู่นี่แค่ร้อนยังแค่หนาวอยู่
เออ เป็นร้อนๆหนาวๆสิหนาวก็บ่หนาวสิร้อนก็บ่ร้อนร่างกายมันกำลังปรับโตนะ แล้วก็สิมีอาการคันจักนิดนึง ก็บ่รุนแรงถือว่าโอเคครับ สวัสดีครับ BL channel นะครับคลิปนี้สิพาทุกคนมาอัปเดต คุณแม่ปานหรือว่ายายปานนะครับ หลังจากไปฉีด ยาวัคซีนโควิดมาครับ อาการสิเป็นจังไดครับ เอากำลังใจช่วยยายปานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ BL channel นะครับ น่าจะมาอีกอยู่ ฝนฝนฝนตกตกหยุดหยุดนะครับช่วง อืม คุณยายหลังฉีดยาโควิดมา โอ้วันสิตกแห้งเนาะจวดมาบาดเดียวหายไปเลยตัวนี้ แต่ว่าเมฆยังหลายอยู่ครับ อืดตึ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 ดพระเอกช่องเข้าไปละ มาอัปเดตยายหลังจากไปฉีดยาโควิดมาดีก็เป็นจังไดนะขึ้นนี่ต้องเบิ่ง อาการมียาแก้ปวดกิน
ยาพารา
พาราทุกสี่ชั่วโมงถ้ามีอาการนี้ยังเอิ้นเรียกทันทีเพราะว่าอยู่ตรงนี้
บ่มีห้องนี่
เดี๋ยวเอาเกตมานอนนี่เฝ้ายายเด้อขึ้นเนี่ย ยายไปฉีดโควิดมาเกตมานอนในนี่
ให้ยายนอนแน่นี่
นอนในนี่
คนละอย่างให้
นอนเฝ้ายายเนาะ
เก็บนอนแน่นี่
ก็พารานั่นล่ะที่อันแก้ปวดนั่นนะ
ก็ยังว่าแกมันแช่นุ่มเขาเรียกมาตากเลย แช่นุ่มใส่กับ
ยายป่านไปฉีดยาโควิดมา
เดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวต้อง
มือมือแรก เอาไปกินข้าวกินน้ำ
ตอน กินข้าวแล้วถ้า เป็นไหนคือนอน เมื่อคืนนี่บ่นอนนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่
บ่ได้นอนสินอน
เราเป็นนี่แน่อาการเป็นแน่ๆบัดนี้
นั่งแย่เป็น ปวดหัว
ปวดหัวกินยายังพารา ประมาณคืนที่สองก็นอนบ่ค่อยหลับครับ ทุกอย่างก็ปกติดีวินเวียนแหน่เล็กน้อยนะครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับบ่มีปัญหาอิหยังครับคืนที่สองนะครับ ยังบ่นอนนั่นยังเว้นมากก็ปวดหัว อาการว่ามันเป็นข้างเคียงอิหยังกันแน่ ปกติหรือไม่หรือว่าเป็นน้ำฉีดยาไป ฉีดโควิดได้จักมื้อแล้วใช่ไหม ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ คลิปนี้ไม่อัปเดตยายปานครับไปฉีดยาวัคซีนโควิดมาเนาะ ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแล้วอาการก็มี ไปฉีดมานอนบ่หลับแม่นบ่แล้ว
อืม
อย่างอื่นก็บ่ค่อยปวดหัวเวียนหัวเล็กๆน้อยๆมีบ่ มีก็กินยาแก้ปวดไป
ปวดหัว
ตอนนี้เป็นไง เวียนหัวปวดหัวอยู่บ่
คัน
ตอนนี้เหลือแต่คัน
อืม
อาจสิแพ้อัน เป็นตุ่มจังเล็กๆหน่อยครับแต่ว่าก็บ่หลายนะ แขนเพิ่นสังเกตมันเก่า แต่ว่าก็บ่แพ้หลายครับก็ถือว่า ถือว่าโอเคครับ บ่มีการไข้หวัดหรือว่าปวดหัวหยังรุนแรงเนาะ อาการอย่างอื่นบ่มีแม่นบ่แม่ ปวดหัวเป็นไข้รุนแรงมีบ่บ่มี เหน็บชาอิหยังก็บ่มี ถือว่าโอเคอยู่ดอกผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ มื้อนี้เป็นไง
บ่เป็นจั่งใดแล้ว
ปวดหัวเวียนหัวบ่
มีแต่กินยาแก้ปวดอยู่ซุมื้อ
ทุกสี่ชั่วโมงเนาะ
อืมก็ปวดแหน่
อืม
ปวดหัวแหน่แล้วก็เป็นคือสิหนาวสิไข้อยู่นี่แค่ร้อนยังแค่หนาวอยู่นี่
เออ เป็นร้อนๆหนาวๆสิหนาวก็บ่หนาวสิร้อนก็บ่ร้อน เป็นอาการธรรมดาครับร่างกายคิดว่าร่างกายมันกำลังปรับโตนะ แล้วก็สิมีอาการคันจักนิดนึง ก็บ่รุนแรงถือว่าโอเคครับภาพรวมยายปานผ่านครับผ่าน แต่ว่าก็จะรอเบิ่งอาการอีกสักระยะหนึ่งนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตคุณยายปานนะครับกำลังไปฉีดยาโควิดมาครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ BL channel นะครับไว้พบกัน คลิปหน้าโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ผ่านพ้นวิกฤตนี้นะครับโควิด สิบเก้า นะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับผม